โอเคพี่เดิมพี่เดิม
ได้
พี่เดิมช่วยอัปเดตหน่อย
โอเค
ครับ
หลังจากคุยกับปีเตอร์แล้วเกิด passion อะไรขึ้นมาในจิตใจ
ครับ ผมผมไป ผมขอบคุณนะคราวที่แล้วที่ประชุมกันแล้วเนี่ยแล้วผมก็ได้ไปนัดกับปีเตอร์นะ ปีเตอร์เขาก็ให้ข้อคิดมากเลยเขาถ่ายทอดประสบการณ์แล้วผมก็อัดเป็นคลิป ฝากไว้ในไลน์พวกเราด้วยแล้วนะ ทีนี้ผมเนี่ยย้อนกลับมาในช่วงหนึ่งเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ย
ที่เมื่อกี้ส่งมา
ผมได้ย้อนกลับมาทบทวนตัวเองนะว่าผมทำอะไรมาบ้างในชีวิตนะ วันนี้ก็จะมาบอกว่า อันนี้ขออภัยด้วยนะครับที่จะพูดว่า ผมคงจะเลิกทำปริญญาเอกมจรแล้วล่ะ ผมคงจะเลิกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวมันจะเปิดประเทศแล้วด้วยผมจะออกต่างประเทศอีกละ มันก็จะย้อนรอยกลับไปเหมือนเดิมที่สมัยก่อนที่ผมเรียนแล้วผมก็ไม่มีเวลามาเรียน เดี๋ยวผมก็มีงานที่จะต้องไปต่างประเทศไปอะไรด้วย แต่การที่ได้คุยกับปีเตอร์เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยได้จบปริญญาเอก ด้วยวิธีการที่ปีเตอร์เนี่ยเขาได้ปริญญาเอกสองใบเขาสอนให้ผมรู้ว่า หัวข้อที่หนึ่งหัวข้อที่สองหัวข้อที่สามหัวข้อที่สี่ที่ห้าเนี่ย เอ่อความจริงแล้วเนี่ยผมไปทำตั้งแต่สมัยที่อยู่ไต้หวันแล้วแต่ผมเนี่ยลืม แล้วผมก็ไม่รู้ว่ากระบวนการที่ทางศูนย์คุณธรรมที่เขาให้เงินผมไปหลายแสนบาทเนี่ย ผมได้ไป ทำมานะนี่เป็นหนังสือที่ผมเขียนออกมานะ แต่ว่า ไม่ได้ได้มาเดี๋ยวนี้ ขบวนการปลูกฝังคุณธรรม ของคนไต้หวันนะ จริงๆผมใช้ชีวิตอยู่ในไต้หวันตั้งสิบกว่าปีเนี่ย นี่แหละคือปริญญาเอกของผมแต่ผมไม่รู้นะ แต่ผมลองไปดูทบทวนเนี่ยมันประมาณสัก สามสองสองร้อยหกหน้าเนี่ย ผมไปวิจัยผมไปค้นคว้าสิบองค์กรในไต้หวันมาแล้วนะ มันมันสอดคล้องกับที่ผมมาเรียนปริญญาเอกที่มจรไง แล้วก็ไอ้สิ่งที่ผมจะมาทำเรื่องฉือจี้เนี่ยผมก็ทำเล่มที่สองแล้วด้วยนะก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำนะนี่เล่มที่สอง เล่มที่สองเล่มนี้ได้สามแสนบาทจาก ศูนย์คุณธรรมของภาครัฐนะทำกับดรสุวิดากับ รองศาสตราจารย์รัศมีอ่ะนะ และผมยังพาด็อกเตอร์อีกคนหนึ่งไปทำด้วยนะนี่เล่มที่สามนะ ระบบการบริหารงานอาสาสมัครนี่เล่มที่สามก็ดูหนาก็ประมาณนี้แหละ เอ่อสองร้อยกว่าหน้าเหมือนกัน นะและผมก็ยังได้เขียนเองอีกด้วยนะ เขียนเองอีกเล่มหนึ่งอันนี้เรียกว่าด้วยความขยันส่วนตัว แล้วก็พิมพ์ว่าพุทธที่ไม่เคย เห็นมาก่อนนะ คือคือไปดูแล้วไปพบว่าเอ๊ะเราเราก็ องค์ความรู้ความรู้อะไรก็ประมาณนี้นะ ก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆที่บอกว่า เอ่อกำลังทำอยู่เนี่ยบอกว่าผมคงจะ ไม่ไม่ก้าวต่อแล้วล่ะเพราะว่ามันก็วัยหกสิบเจ็ดแล้วด้วยนะเดี๋ยวนี้นั่งทำอะไรทำเนี่ยก็สายตาก็แยก ทำไปก็ลุกขึ้นมาก็หัวมึนเดี๋ยวหลังปวดอะไรเงี้ยผมคิดว่าผมคงจะต้องมาดูแลสุขภาพตัวเองดีกว่านะ ก็เลยอยากจะ ก็เลยโพสต์โพสต์คลิปที่ว่าเอ๊ะสรุปคุยกับ ปีเตอร์เนี่ยก็ได้ข้อคิดว่าโอ้เราเราจริงๆเรา เราได้ความรู้ระดับนี้ก็ถือว่า เป็นส่วนหนึ่งที่เราควรจะชัดเจนแล้วว่า ปริญญาเอกเนี่ยเขาให้ทำยังไงแต่ว่าผม โดยโดยขณะที่ทำตอนนั้นนะมันมีพี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งเขาคอยคุมให้ผมปรับแต่งแต่ผมไม่รู้หรอกนะว่านี่คือระดับปริญญาโทปริญญาเอก วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่าเออได้ประโยชน์มากนะครับที่ที่ได้มานั่งคุยแล้ว มัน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 ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะเขียนอะไรเล่มไหนอะ แต่มันทำให้ผมเนี่ยได้ไปทบทวนเองว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมจะเขียนเนี่ยผมก็จะเขียนเรื่องที่ผมโพสต์เข้าไปใน ในไลน์กลุ่มเราเนี่ยผมจะเขียนเรื่องลึกกว้างสมดุลนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะเขียนเนี่ยผมจะหลุดออกจากกรอบของมหาวิทยาลัยแล้วล่ะผมจะไปค่อยๆเขียนแล้วผมไปอยู่ผมอยู่สันติอโศกยี่สิบปี ผมอยู่กับสวนโมกมาตลอดผมอยู่กับมหายานสิบห้าปีเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆเขียนเรียบเรียงซึ่งมันคงจะไม่ถูกจำกัดด้วยเวลาเพียงสองปีหรอกนะ ภายในห้าปีนี้ก็ได้ผมอาจจะย้ายตัวออกจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดผมกำลังเตรียมละ ผมรู้สึกว่ากรุงเทพมันน้ำจะท่วมละ แล้วผมมีที่ดินอยู่ที่ฉือจี้ด้วยนะผมเตรียมจะย้ายไปละนะ ย้ายออกไปเดี๋ยวหนังสือหนังสือเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งไปครึ่งหนึ่งเลย นะผมไปเห็นหนังสือเล่มหนึ่งชื่อเรื่องว่าไปดูหนังเรื่อง How to ทิ้งเนี่ย งั้นผมก็จะ <laughs> ทิ้ง ทิ้งไอ้กองขยะที่ผมหมักหมมมามากมายเลยนะ ผมจะทิ้งไปส่วนหนึ่งแล้วผมก็จะไป เริ่มต้นปรับตัววางแผนชีวิตในช่วงบั้นปลายของผมเนี่ย เพราะมันหกสิบเจ็ดแล้วสามปีนี้ถ้าผมออกจากกรุงเทพไม่ได้มันเจ็ดสิบแล้วมันจะไปทำอะไรที่ ที่อำเภอฝางก็คงจะยากเหมือนกัน นะครับก็เลย อยากจะมาบอกว่าต้องขอขอบคุณเจนขอบคุณนาหลายๆคนที่ทำให้ผมเนี่ยได้ค้นพบตัวเองนะไม่งั้นเนี่ยผมก็ยังเบลอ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 ตัวเองอยู่นะและองค์ความรู้ที่ผมมีอยู่เนี่ยมันก็จะเบลอเบลอเดี๋ยวผมก็จะไปทำเรื่องใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งความจริงมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ปีเตอร์เขาบอกผมเลยบอกว่า พี่พี่ต้องหา passion ของพี่นะ โอ้โหมันโดนผมเลยนะ คือจริงๆแล้วไอ้หัวก็ที่จะทำไป อะไรอะสังคมสงเคราะห์แล้วจะไปสัมภาษณ์ป้าประยับมันไม่ใช่ passion ผมอะนะ passion ผมคือชีวิตที่ผมผ่านมาแล้วไง passion ที่ผมสละพ่อแม่พี่น้อง ไปบวชกับสันติอโศกเพราะเหตุเกิดเกิดเหตุการณ์หกตุลา ผมยอมไปฝึกฝนตนเองอยู่ในองค์กรที่เขี้ยวข้นมากยี่สิบปีแล้วผมก็ป่วยแล้วผมก็ต้องทิ้งสันติอโศกด้วยน้ำตา ออกไปอยู่ไต้หวันอีกสิบหกปีไปเจออะไรที่ผมไม่เคยเจอเลยนะผมได้เอาชีวิตของผมเนี่ยไปวิจัยมาแล้ว แล้วผมจะเขียนมันได้ด้วยเพราะว่าผมมันต้นต้นทุนนะผมมีเพื่อนระดับพระไพศาลผมมีเพื่อนระดับสมใจระดับสุสุภวรรณพี่เหงียงมีเพื่อนระดับเหล่านี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ผมคิดว่าผมได้แล้วล่ะนะ ก็เลยก็เลยอยากจะคิดว่า คงจะไม่ตอบ ภาคมจรละอยากจะกลับไป เอ่อไปวางแผนเพราะว่าอายุมากแล้วด้วยนะ ไปอยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆเรียบเรียงผมอาจจะทำพิพิธภัณฑ์อาจจะทำอะไรต่อไปแต่ว่าไม่สามารถที่จะถูกกำหนดด้วยเวลาที่สั้นนะครับ ก็เลยเมื่อคืนนี้ก็คุยกับนาแล้วว่าจะมาคุยกับกลุ่มนี้ได้หรือเปล่านาบอกว่าได้ได้ก็เลยคุยเลยนะครับก็ขอเทใจสมัยนี้ก็ต้องใช้สำนวน วัยรุ่นใหม่นะเท เทเทให้ฟังว่าผมใครจะใครจะแนะนำอะไรผมบ้างก็เชิญเลยนะครับ
แล้วข้อมูลที่มีอยู่ใช้เวลาสักปีหนึ่งเขียนให้จบปอเอกไหวไหม
ไม่ได้หรอก
ใช่
ไม่ได้สายตามันไม่ได้เลย
ใช่
โอ้ไม่ไม่ได้เลย
คือ คืออย่างนี้ค่ะพี่
อืม
ที่ว่าก็คือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีประสบการณ์องค์ความรู้ไม่เหมือนกันที่หนูมองนะ มุมมองของหนูอันนี้ว่าห้องของเราอ่ะมีความหลากหลาย แล้วก็มีองค์ความรู้ที่แตกต่างกันทีนี้วิทยานิพนธ์เรื่องเนี้ย คือถ้าเขียนไว้ทิ้งไว้มันก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนาะให้คนที่เขาอยากจะทำแนวของพี่เนี่ย ได้มาศึกษาค้นคว้าแล้วก็มีการต่อยอดเพิ่มเติมองค์ความรู้ไปอันนี้หนูมองในแง่นี้เนาะ
ครับ
อันนี้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราต้องมองจุดประสงค์ว่าครั้งแรกที่เราเข้ามาที่เราอยากจะเรียนปริญญาเอกเนี่ย เข็มชีวิตของเราอะตั้งเอาไว้อย่างไร อันนี้ถ้าเราตั้งแล้วเนี่ยแล้วเราก็ล้มอยู่เรื่อยเราก็มีความรู้สึกว่าชิ้นงานในคือจิ๊กซอว์ในชีวิตเรามันขาดไปอะพี่อันนี้เราก็ต้องคิดว่าองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยพี่อย่างพี่ไปอยู่ในในหลายๆองค์กรมาอย่างเงี้ยก็พี่ก็ลองสโคปดูให้มันเป็นเล่มวิทยานิพนธ์แล้วก็ทิ้งเอาไว้เพื่อที่เพื่อที่ใครที่สนใจทางด้านเนี้ยพอเขาไป search ดู เขาศึกษาค้นคว้าเพราะตอนนี้มันออนไลน์หมดแล้วเนาะ มันออนไลน์หมดแล้วอันนี้ก็เผื่อใครสนใจแล้วเขาไปอ่านแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นที่จะเขียนงานต่อๆไปอย่างเงี้ยเจนว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์อันนี้เจนมองในแง่นี้นะพี่นะ
ครับ
อันนี้
คือ
อัน
คือ
อันที่สองก็คือว่า ไองานด้านของพี่เนี่ยมันก็ยังไม่มีใครเขียน ถ้าพี่เขียนเป็นคนแรกมันก็จะเป็นการนำร่องเนาะ ให้ให้คนที่เขาอยากจะรู้อ่ะหรือเขาจะมาอ่านเล่นๆคือลอง search เข้าไปในมจรมันมีวิทยานิพนธ์อะไรที่มันมั่งมันน่าสนใจบ้างก็ก็อาจจะสะดุดใจใครบางคน อันนี้เจนอยากให้พี่แบบ scope แค่เฉพาะไอ้ตัวหัวข้อเนี่ยอันนั้นน่ะมันเป็นหนังสือที่เราจะพิมพ์เผยแผ่ไปก็คือหมายความว่าองค์ความรู้ที่พี่ว่าพี่จะไปเขียนเขียนเล่นๆแล้วก็แล้วก็แบบทำเป็นหนังสือทำอะไรเงี้ยอันนั้นมันก็อีก section หนึ่งอันนั้นคือมันไม่มีไม่มีข้อจำกัดด้วยเรื่องของรูปแบบ ก็อยากอยากเขียนอะไรแต่อันนี้มันเป็นรูปแบบของงานวิชาการมันจึงต้องมีข้อกำหนดค่ะ หนูก็เลยอยากจะเสนอแนะแบบนี้ค่ะพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะคิดยังไงค่ะ
คือคือคือในในส่วนที่
เออพี่พี่โมว่าไงอ่ะพี่โมพี่กิติว่าไงคะ
คุณเจนแนะนำมานะ ผมก็มา ชั่งตรองแล้วนะ แต่ยุคนี้มันเป็นยุคดิจิตอลไง ผมเนี่ยมันเป็นยูทูบเบอร์เลยอะนะ ผมรู้อะไรเนี่ยผมโพสต์เข้า YouTube หมดเลย แล้วมันมีการตอบรับเข้ามาเยอะ แล้วทุกวันนี้ผมมันเป็นคนที่ทำงานเชื่อมโยงกับสังคมไปโดยตรงอะ งั้นผมก็ไม่
อ๋อ
มันไม่มีเวลามานั่งเขียนหรอกผมผมอยู่กับสังคม ผมอยู่กับการเคลื่อนไหว เดี๋ยวผมก็ไปต่างประเทศเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไม่เห็นผมละ ผมก็ฉีดสองเข็มแล้วด้วย <laughs> เดี๋ยวผมก็ไปไต้หวันแล้วเดี๋ยวผมก็ไปจีนแล้ว เพราะฉะนั้นมันมันผมผมผมคิดว่าผมทำไม่ได้หรอก นะคือคือแม้ว่าสิ่งที่เจนพูดมันใช่นะ แต่ผมจะใช้สื่อดิจิตอลเนี่ย สรุปควบแล้วผมจะโพสต์เข้า YouTube ไปเรื่อยๆ แล้วผมจะสร้างสื่อสร้างกลุ่มของผมขึ้นมานะผมก็มีลูกศิษย์มี คนในเครือข่ายผมเยอะมากเลย ผมคงจะไปทำในเชิงสื่ออย่างนั้นแหละ ผมคงไม่มาทำเป็นตัวอักษรแล้วล่ะ เพราะตัวอักษรเนี่ยผมเขียนไม่เยอะละ ผมผมมาลองทบทวนตัวเองดูนะว่าผมคงไม่เหมาะที่จะ อยู่อยู่ที่เมืองไทยอย่างเดียว
อ๋อพี่ พี่เข้าใจผิดมั้งไอ้ไอ้เรื่องที่ว่า คืออันเนี้ยทิ้งไว้ให้วงวงการของมจรเรา ไม่ใช่ว่าวงการอื่นเพราะว่านิสิตที่เข้ามาเนี่ยเขาก็มาศึกษาค้นคว้านะบางคนเขาก็มีแนวคิดเขา คือพวกที่มาเรียนเนี่ย บางคนเขาก็อยู่ต่างประเทศตอนนี้เขาก็แบบอย่างที่ที่สามีเจนเรียนปอเอกภาคพิเศษเนี่ยอยู่อเมริกาอยู่แคนาดาอยู่เยอรมันนะ เขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยค่ะแล้วเขาก็มาสอบตอนที่เขามาติดโควิดที่นี่พอสอบติดเขาก็เขาก็มามาเข้าเรียนแล้วก็บางคนก็เป็นยูทูบเบอร์บางคนก็เป็นนักข่าวอะไรเงี้ยเขาก็เอาองค์ความรู้อย่างเงี้ยมามาแบบ มาแชร์อยู่ในกลุ่มแล้วเขาก็ตอนนี้ตอนนี้นะเขาคืบหน้ากันเยอะถึงขั้นว่าเขียนสารานิพนธ์เสร็จแล้วอะไรต่อมีอะไร ก็เจนก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่วงการมจรมันจะแคบนะพี่เพราะว่าเรามีสาขาอยู่ต่างประเทศนี่ตั้งห้าแห่งน่าจะมีที่ไต้หวันด้วยนะ ถ้าเจนจำไม่ผิดนะ
เจนพี่เดิมเขาหมายถึงว่าสุขภาพร่างกายในการที่จะเขียนอะโอเคมันเขียนที่ไหนก็ได้แต่ทั่วโลกแต่ว่าพี่เขาไม่สะดวกไงตาเขาก็สายตาเขาก็มีปัญหาหลังเวลาเขานั่งแป๊บนึงเขาก็แบบปวดหลังอะไรเงี้ยนั่นคือประเด็นนะก็เลยนึกว่าแบบถ้าคุยกับเจนแล้วแบบเออมีใครมาช่วยพิมพ์ช่วยคีย์ให้อะไรมันก็จะช่วยได้ไงมันอยู่ตรงไหนมันก็ส่งได้เลยออนไลน์
อ๋อ ก็ ก็ถ้าประเด็นตัวนั้นเราหาคนจ้างให้ได้ ว่าใครส่งไปให้เขาพิมพ์ได้อะไรเงี้ย
นั่นแหละ
ส่งไปให้เขาพิมพ์เขียนมาแล้วก็ส่งไปให้เขาพิมพ์ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองให้เขาตรวจปุ๊บก็ก็จ้างเขาไปเป็นจ็อบมาจัดหน้าทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะก็มีคนรับจ้างอยู่ มีอยู่
มันมันก็ไม่ได้หรอกต้องเขียนเอง
เดี๋ยวหา
ต้องเขียนเองแต่ว่า
ก็ก็เขียนเนี่ยเขียนแล้วก็ส่งให้เขาพิมพ์ไงเขียนแล้วก็ส่งให้เขาพิมพ์ก็คือเราจ้างเหมาจ็อบเนี่ยเล่มเนี้ย เท่าไหร่ ผมว่า เดี๋ยวส่งไอ้ไอ้ตัวกระดาษที่เราเขียนเนี่ยเขาก็พิมพ์แล้วเขาก็จัดหน้าทำให้เราเสร็จเรียบร้อยถึงเราก็ไป present อย่างเดียวพูดอย่าง ทำ powerpoint ให้เราด้วยเราก็ไปหาพวกนี้ได้มันไม่ใช่ปัญหาเลยพี่ มันเป็นเรื่องเล็กๆมากมายเลยแต่นี้ข้อสำคัญก็คือเรื่องที่เรารู้อ่ะ เราจะได้แบบ แชร์ให้คนอื่นเขารู้ด้วย ประมาณนี้แหละหนูก็ไม่ได้บังคับนะก็แล้วแต่พี่อันนี้ถ้าถ้ามีปัญหาในเรื่องของการว่าพิมพ์ พิมพ์ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูหาคนจ้างให้พวกลูกศิษย์ลูกหาหรือคนในวงการที่เขาทำเกี่ยวกับร้านเนี่ยเจปิ้นเขาก็รับนะ เจปิ้นน่ะ ก็รับพิมพ์รับจัดเล่มนะง่ายซะแล้วพี่ง่ายมาก
อยากอยากจะอัดเสียงของ
ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้
อ่ะอยากจะอัดเสียงของเจนไว้กรอกหูทุกวันเลย
เออ
ใช่คือหนูจะบอกว่ามันจะทำให้เราแบบเหมือนก้าวผ่านอุปสรรคใดๆที่เราจะเจอพี่เพราะอันเนี้ยมันหนูรู้สึกว่ามันบีบคั้นนะไม่ใช่ว่ามันไม่บีบคั้นนะพี่ปริญญาเอกเนี่ยบีบคั้นในชีวิตหนูเหลือเกิน
อ๋ออ๋อ
อยากจะฆ่าตัวตายวันละสามร้อยรอบ
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
<laughs> โอ้ยมันไอ้เล่มนี้มันจะฆ่าเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราข้ามพ้นตรงนี้ไม่ได้ไอ้หาอยู่ทำอะไรกินวะเนี่ย คิดในใจหนูคิดของหนูเองนะตายแล้วแม่งกูแค่นี้กูก็ตายไปแล้วเหรอเนี่ยอะไรทำไมชีวิตเราตายง่ายอย่างนี้ เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันต้องเอาให้ได้ แล้วก็ แล้วอย่างอื่นมันก็จะเอ้ยดีจังเลยทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยในชีวิตเพราะว่าเราโดนบีบคั้นมาอย่างกระหน่ำแล้ว คือแบบว่าหัวจะแตกผมงอกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่หนู หนูก็เลยคิดว่า
โอ้โห
เฮ้ยถ้าพวกพี่แบบโอ้โหแบบ
เห็นภาพเลย
โอ๊ยผ่านผ่านด่านจุดนี้ไม่ได้นะโอ้โหพี่เฮ้ยไปอยู่ที่ไหนนะสบายเชิดเลยแล้วเลิศเลิศไปเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
หนูก็ให้กำลังใจนะหนูไม่อยากให้เลิกอ่ะเราก็คิดเนาะทำไมห้องเราเนี่ยคนเก่งเยอะเนาะห้องอื่นยังไม่
เป็นไงพี่เดิมได้ ได้ ได้จุดประกาย
ยังยังไม่เห็นมีคนเก่งขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ภาคพิเศษเขาจะมีคนเด่นๆเยอะเนาะแล้วก็อันนั้นก็ช่างเขาเราก็เอาของเรา
เราภาคผู้บริหารเจนของเราภาคผู้บริหาร
โหไม่ใช่ง่ายนะไม่ใช่ง่ายนะเจนนะ
คำนวณยังไงพี่
คนที่บวชมาสามสิบสามพรรษาคิดว่าจะเปลี่ยนชุดจะไปอยู่กับฉือจี้นี่
มันมันไม่ง่ายอะค่ะ
คำนวณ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  คนที่อยู่กับสันติอโศกยี่สิบปีแล้วจะออกจากสันติอโศกเนี่ย คำนวณคำนวณคำนวณ
ไม่พี่เดิม
อืม
ถ้าไม่จะ
นานนานรู้สึก
จะจะโทษโควิดหน่อยได้ไหมถ้าไม่ถ้าไม่เกิดโควิดเนี่ยจบแน่เกิดโควิดแล้วไปคนละเรื่องเลยรอดตายมาก็บุญแล้ว
ขึ้นมาครับ
ทำไมอะ
ไม่คือนายอยากบอกว่าจริงๆอ่ะ
นาเขาก็อยากให้จบเขาก็อยากมีเพื่อนนะนาเขาก็แบบ อยากรวมกลุ่มนาเขาก็อยากจะมีพวกไปรับปริญญาเขา
คือพี่เดิมนะมองว่าข้ออุปสรรคของพี่อ่ะนะมองว่ามันอย่างที่บอกอ่ะพี่ก็แค่แบบ
เหมือน อืม
จัดเวลาให้จริงๆอ่ะแค่วันละชั่วโมงพี่ก็พูดพูดแล้วก็บันทึกเสียงไว้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ให้น้องเขาคนอื่นจ้างคนอื่นมาพิมพ์แทนเนี่ยพี่ก็ไม่ต้องทั้งหลังขดหลังแข็งมาพิมพ์แล้วพี่จะอยู่ที่ประเทศไหนมันก็ได้ในโลกใบนี้พี่ก็สามารถ
ใช่ ใช่ ได้หมด
ส่งต่อกันได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้ติดอะไรตรงนั้นเลยนอกจากตอนสอบ
ตอนนี้เขาก็สอบ
เสียงแล้ว
เออแล้ว
สอบ
ส่งตายแล้ว
ตอนสอบก็ไม่ต้องมาที่มหาลัยด้วยตอนสอบพี่ก็จะไม่ต้องไม่ต้องมามหาลัย
ออนไลน์ เออเขาสอบออนไลน์กันนะจ๊ะเขาสอบออนไลน์กันจ้ะ
เขาก็สอบออนไลน์กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งให้เจนไปปริ้นแทนอะไรอย่างเงี้ยวันที่ตรวจโอเคแล้วก็ส่งให้เจนไปปริ้น
เออ ใช่ใช่เดี๋ยวไปปริ้นให้เจปริ้นนี่ซีกันมากเลย
ลงทะเบียนนี่ก็ลงออนไลน์นะพี่ทะเบียนก็ลงออนไลน์ไม่ต้องเจอตัวส่งอาจารย์ทั้งสิ้น โควิดนั่นก็
ใช่
มองในแง่ดีมันก็ดีนะทำให้เราแบบไม่ต้องไปเจอไม่ต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ตอนนี้มันอยู่ที่ใจเลยแหละเพราะนำมองว่าทุกอย่างอ่ะถ้าเรามองในเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์จริงๆอ่ะมันก็ไม่มีรูปเวลาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วที่ผ่านมาพี่ก็เหมือนกับว่าพี่ก็แบบสะสมพลังงาน
โอ้เยี่ยมเลย
พี่สะสมพลังงานความรู้ไว้หมดแล้ววันนี้มันก็แค่ระเบิดออกมาให้คนอื่นเขาทำพี่ไม่ต้องทำเองก็ได้ไงนี่ก็คือถือว่ายิ่งยิ่งใช้วิชาแบบควอนตัมฟิสิกส์เข้ามาช่วยเลยเราไม่ต้องทำเองอะไรเงี้ย
ถูก ใช่
ย่นย่อประสบการณ์ทั้งชีวิตมาใช้เวลาแค่ปีเดียวเองมันก็สำเร็จอันนี้มันก็นะว่ามันเป็นเรื่องท้าทายสำหรับพี่นะ
ใช่ ใช่
มันเหมือนกับมันเป็นการใช้เหตุผลคือสมองซีกซ้ายอ่ะแต่ว่าการที่เราจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในการที่ให้เขามีเห็นงานวิจัยของเราที่บนแผ่นดินนะพี่มันก็เป็นช่วยคนรุ่นหลังที่เขาแบบเออเขาสนใจเขามีงานวิจัยแบบนี้เป็นอ้างอิงได้สำหรับโลกใบนี้นะพี่
ใช่ ใช่ใช่
และพี่ก็มีประสบการณ์ล้นเหลืออยู่แล้วอย่างที่พี่บอกมาตั้งกี่เล่มแล้วหนังสือที่พี่ทำก็แค่เอามาพูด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 แล้วให้อีกคนมาพิมพ์แค่นี้มันก็จ่บ
เออ ใช
แค่นั้นเองไม่ได้ยาก
อุ้ยพี่ลงทุนไปเยอะเลยนะจ่ายค่าเทอมไปก็เยอะจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นไปเยอะมากเลยนะ พี่เดิมพี่ก้าวมากเลยอ่ะ
เล่มนี้เล่มนี้พิมพ์ไปประมาณอย่างน้อยพิมพ์ไปห้าหมื่นเล่มนะเล่มเนี้ยมีอยู่ทั่วประเทศไทย
อืมใช่ใช่
อืมใช่
แล้วเมื่อกี้มันก็ยังติดใจที่ประโยคที่เจนพูดนะว่าแล้วอะไรคือแรงบันดาลใจที่พี่มาเรียนปอเอกแต่นี่ว่าถ้าพี่มองว่าแบบ
ถูก
แรงบันดาลใจก็จะ
อืม พี่สามารถ
ต้องมองย้อนกลับไปจุด
ได้เจอบรรดาท่านทั้งหลายนี่แหละ แรงคือได้คุยกับท่านทั้งหลายเนี่ยสุดคุ้มแล้วสุดคุ้มแล้ว
ตอนนั้นพี่
ต้องการ connection อย่างเดียวเองเหรออะไรเงี้ย
ไม่ได้เสียดายเงินที่จ่ายไปเลย
พี่เขาอยากได้ connection อย่างเดียวอะเจนได้มาเจอพวกเราเขาก็มีความสุขแล้วอะ
แต่หนูก็ มันก็ connection เนี่ยว่ามันก็ connection ที่มันเหมือนเลขศูนย์เลยอ่ะพี่
ไม่จริงอ่ะ
connection ที่ ที่พวกหนูว่าแบบ พวกหนูแบบมาแบบโอ้โหแบบโทรตามอะไรแต่มีอะไรนะพวกหนูก็แบบใจหนูเกินร้อยนะอารานาก็ใจเกินสองร้อยเลยนายบอกให้ พี่โมงนี่ใจพันหนึ่งเลยเอาพี่กิติใจสองพันเลยเอาเนี่ยมันแบบว่า ยอดแล้วที่มันรวมตัวกันได้เนี่ยโหเท่ระเบิดเถิดเทิงเลยหนูยังคิดว่าโอ้โหเท่มากเลยเนี่ยห้องเรา
ใช่ ใช่ใช่
ห้องเราเท่มากเลยอารานาก็โอ้โหงานหัวฟูอยู่นะอารานาก็แบบใจมาสู้เลยเนี่ยโอ้โห
หัวฟูหูฟูอยู่
สุดยอดเลยอ่ะอารานาลำบากมากเลยนะที่เดิมอารานาต้องดูแล
พี่หนูยังต้องหาเด็กอยู่เลยพี่